สวัสดีครับ หลักปฏิบัติเพื่อความสุขและความเจริญในชีวิตสำหรับผู้ครองเรือนข้อหนึ่ง ที่เรียกกันว่าคิหิปฏิบัติ
เมื่อกี้
ก็คือ ให้ระมัดระวังสิ่งที่เรียกว่ามิตตปฏิรูป มิตตปฏิรูปแปลว่าคนเทียมมิตร ซึ่งมีอยู่ 4 จำพวกครับ จำพวกที่ 1 คนปอกลอก 2. คนดีแต่พูด 3. คนหัวประจบ และ 4. คนชักชวนในทางฉิบหาย 4 จำพวกนี้ไม่ใช่มิตร เป็นแต่คนเทียมมิตรไม่ควรคบ คนปอกลอกมีลักษณะ 4 ครับ 1. คิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียว 2. เสียให้น้อย คิดเอาให้ได้มาก 3. เมื่อมีภัยแก่ตัวจึงรับทำกิจของเพื่อน 4. คบเพื่อนเพราะเห็นแก่ประโยชน์ของตัว คนดีแต่พูดมีลักษณะ 4 1. เก็บเอาของล่วงแล้วมาปราศัย 2. อ้างเอาของที่ยังไม่มีมาปราศัย 3. สงเคราะห์ด้วยสิ่งหาประโยชน์มิได้ และ 4. ออกปากพึ่งมิได้ คนหัวประจบมีลักษณะ 4 จะทำชั่วก็คล้อยตาม 2. จะทำดีก็คล้อยตาม 3. ต่อหน้าว่าสรรเสริญ 4. ลับหลังตั้งนินทา คนชักชวนในทางฉิบหายมีลักษณะ 4 1. ชักชวนดื่มน้ำเมา 2. ชักชวนเที่ยวกลางคืน 3. ชักชวนให้มัวเมาในการเล่น และ 4. ชักชวนเล่นการพนัน นี่คือเรื่องราวของมิตรปฏิรูป คนไม่ใช่มิตร ไม่ควรคบ สวัสดีครับ
แล้วมึงตะ